มาดูข้อนี้กันนะครับ อันนี้จะพาทำแบบไม่ใช้สูตรนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นก็จะบอกก่อนว่าสูตรเป็นยังไงบ้าง จะได้ รู้ที่มาที่ไปนะครับ คือเขาบอกว่า พี่กับน้องอายุห่างกัน 3 ปี และนำอายุทั้งสองมารวมกันจะเท่ากับ 35 ปี แล้วน้องอายุกี่ปี ถ้าเป็นสูตรที่ครูเคยสอนในคลิปก่อนมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราเอาผลรวมในที่นี้คือ 35 นะครับ แล้วก็ลบผลต่าง ผลต่างก็คือนี่ครับห่างกัน 3 ปี สาเหตุที่ต้องลบเพราะว่าเราต้องการหาอายุน้อง หมายความว่าหาอายุคนที่น้อยกว่านั่นเองครับผม ถ้าเราหาจำนวนที่น้อยกว่า เราจึงต้องเอามาลบผลต่างนะครับ แล้วก็ส่วนด้วย2นะครับ สูตรจะเป็นแบบนี้ครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่ใช้สูตร เราก็ต้องทำเป็นสมการนะครับ เดี๋ยวจะให้ อายุน้องเป็น n ก็แล้วกันนะครับ เราจะให้ตัวแปร n คืออายุน้องนะครับ n คืออายุน้อง พี่กับน้องอายุห่างกัน 3 ปี แสดงว่าพี่ก็ต้องเป็น n บวก 3 อันนี้คือพี่นะครับ พี่คือ n บวก 3 น้องคือ n เพราะว่าพี่ก็ต้องอายุมากกว่าน้อง 3 ปีถูกไหมครับ ทีนี้ ถ้าอายุพี่กับน้องรวมกันจะได้ 35 ปีนะครับ แล้วก็พี่กับน้องรวมกันได้เลยครับ น้องก็คือ n พี่ก็คือ n บวก 3 นี่ครับบวกกันเลยครับ n บวก n แล้วก็บวก 3 เท่ากับ 35 n บวก n ได้ 2n บวก 3 เท่ากับ 35 ทีนี้เราก็ย้ายข้างครับ 3 บวกอยู่นี่ครับ ย้ายไปฝั่งนู้นเป็นลบนะครับ เราก็จะได้ 2n เท่ากับ 35 ลบ 3 ทีนี้ 2 คูณอยู่กับ n นะครับ ย้ายไปก็จะเป็นหาร n ก็จะได้ 35 ลบ 3 ส่วน 2 ซึ่งก็จะตรงกับสูตรที่ครูบอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับ นี่ครับ อันนี้คือสูตร อันนี้คือตอนจบของสมการนะครับ ก็คือ ถ้าเราทำสมการมาเรื่อยๆ จนถึงตอนสุดท้ายแล้วมันก็คือสูตรที่เราใช้กันนั่นเองครับผม อันนี้จึงเป็นที่มาของสูตรที่เราใช้นะครับ ทีนี้เราลองมาคิดหาคำตอบกันดู 35 ลบ 3 n 35 ลบ 3 เหลือ 32 นะครับ 32 ส่วน 2 เท่ากับ 16 เพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือขอไข่ 16 ปีนะครับ โอเคนะครับ